โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วย แล้วก็ต่อกันที่ Silent Hill Homecoming Part ที่ 10 แล้วโอ้เย่เปิดประตูไปทางซ้ายก็จะ ไม่มี <laughs> ไม่เหมือนเราเมื่อกี้ ช่างเถอะ มีแค่โอ้ย ว่าคุณหลบแล้ว <laughs> อ่ะห้องนี้ เข้าไป เดี๋ยวปิดแล้วปิดประตูปิดประตูปิดให้อัตโนมัติ ผมว่าอัดแล้วแหละเมื่อกี้แต่ผมเหมือนผมจะ เดินผิดทางก็เลยอัดใหม่ เพื่อจะได้เป็นการไม่เสียเวลามาก โอเคก็ใครอยู่ห้องใต้ดินนะ สคริปต์เลยเสียเวลา ไปFirst aid kit เก็บ โอเคเราจะต้องหาทรัพยากรใหม่ เพราะเรามีเอ้ยไม่ได้จะฉีด เซ็ง เซรุ่มมันก็พอๆกันกับไอ้ First Aid Kit โอเคตรงนี้มีมอนครับเดี๋ยวเราจะล่อมา ให้มา นี่ครับจามล่อมา กูจะรอสับมึงอยู่ตรงเนี้ย มาเร็วมาเร็ว ช้าจริง ให้มันอยู่เฉยๆครับ ไปจะจามมัน งาสุดๆแล้วก็จามหน้ามัน อุ้ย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 ถอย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 ก่อนอเล็ก ทุบเลยทุบเลย โอเค ฟันมัน โอ้ว่าจะไม่พลาดแล้วเลย มาครับล่อมาละ ถอยมาถอยมาเล็ก ไป ครับ โอเคเดินเข้าไปใกล้ๆกดชิปตั้งการ์ด สับมัน สับมันอีก สับมัน โอเคครับสับแหลก มานี่มานี่ สับจามจามจามหน้าจามหน้า จั่วลมจั่วลมเมื่อกี้ผมจั่วลม มา ครับโอ เคมันหยุดละ เอ้ย ละหลับ หมดยังหมดละ ไฟอันนี้2 อาทิตย์ตรงนี้ โอเคเปิดได้ เดี๋ยวมาเลย เป็นยังไงอเล็ก ดูจากมีดแล้วนี่น่าเป็นมีดที่ใช้เหมือนจะใช้ในพิธีกรรมนะ เพราะว่าผมเห็นอักษรรูน อักษรเก่า อักษรโบราณนะ เดี๋ยวนะ นี่มัน ครับแจม นี่ครับกรประตูโห แล้วอีกด้านหนึ่งเป็นไงวะ โอเค มีดในพิธีกรรมประมาณนี้ ถือไว้หน่อยดีครับ เป็นการลองของใหม่ตรงนี้มีรูที่ใช้มีดเปิด ไปเสียบเข้าไป บิดชิมครีมจุ่มนม จะมีตัวอะไรไหม ได้ ผมว่าไม่มีนะ ได้ เข้าตรงนี้ก่อนเผื่อมีของให้เก็บ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย แล้วก็มาถูกทางวะเนี่ย เอา เหมือนผมจะหลงทาง หลงทางวะ ไม่มี แล้วสร้างไว้ทำไมวะ อ่ะ มาถูกด้วยเว้ย โอเค save ทุยไม่ใช่ Resident Evil อ่ะ ลงไปข้างล่างไม่ได้ ก็ ต้องขึ้นอ่ะไป The Looker อ๋อยตัวเชียนี่ชื่อ Looker โอเคครับ มาแม่งกับโผล่ที่สุสาน ไอห้องนั้นน่ะห้องเดิมป่ะ ห้องไอที่เราเอานาฬิกาโจอี้อ่ะใช่ป่ะ ไม่ใช่เว้ย ตอนนี้ผมขอเช็คกัน เราอยู่ตรงนี้แล้วก็ต้องมาตรงนี้ ไม่สิ เหมือนเราต้องไปออกตรงนี้อ่ะ ไป unlock บิดชิมครีมจุ่มนม โอเคกลับทางเดิมครับ มาทางไหนกลับทางนั้น โอ้มาเสียงมอเตอร์ไซค์ก็ต้องแม่งขับอยู่ในบ้าน ต่อไปผมจะเจออะไร โอ้โหยัดเคทั้งสองตัว ยัดเค ยัดเค สัตว์ หมดแล้วไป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  duck under โอเคครับรอดแล้ว เกือบไม่รอด เฮ้ย เชี่ย เดี๋ยวรอให้มัน shotgun อะไม่อยากยิงอะเปลืองเดี๋ยวรอให้มันเดินมาก่อน มา เก็บไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วจ้า โอเค แค่นี้ก็ตามผมไม่ได้อะ ถือ ขวาน ถือขวานแล้วกัน duck under ก็รู้สึกว่าจะมีไอ้ห้องหนึ่งอะที่มันมีไม้ อันนี้ไว้อย่าอ่านได้ไง โอเคเปิดเข้าไป แฮก สองครั้งแล้ว ครั้งที่สาม <laughs> ปืนครับ Hammer Pistol โคม Hammer Pistol มีกระสุนไม่มีด้วยนึกว่าแม่งจะมีกระสุนให้ ห้อง save เดี๋ยว save เพื่อความปลอดภัยก่อนแล้วเราจะยังไม่ save ยังไม่ใช่ save อันนี้แต่เรายังไงไม่ จะตัดเลยกัน เราจะไป save อีกทีนู่นเดี๋ยวเพราะคลิปจะสั้นไปโอเคตัดโอเคต่อ หลังจาก save เพื่อความปลอดภัย โอเคครับเดี๋ยวเอากูจะดูแผนที่โอ้ ออกมาตรงนี้ออกมาตรงนี้ บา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  เราต้องสู้หมาอีกป่ะ แล้วท่อกูหายไปไหนเนี่ย เฮ้ยท่อผมหาย ชิบหายอะท่อ PVC ท่อน้ำไทยผมหายอะทำไงดี บักก็ ไม่เป็นไรเอาแฉลงเกี่ยวหน้า โอ้ย สัตว์สัตว์สัตว์ โอ้ย ออกไป ตายหนึ่งครับพุ่งมาโอ้ยสัตว์ ออกไป ออกไป ใช้เลย ไม่ออกเอาไม่ออกสักทีวะ อ๋อ โอเคตัดหลังจากไอ้หมานั่นผมก็รู้สึกจะผมก็ตายผมไม่รู้ว่าทำไมละผมก็อันนี้ไม่ได้ ก็โคบามา รู้สึกเซ็งๆว่าท่อหายจะยิงไอ้ตัวสักตัวนึงไง ไม่ไหวแหละยิงแม่งสักตัวนึงเลย มา ยิงหน้าครับ ยิงหน้าไงเฮ้ยข้างหลัง โอ้สัตว์ ออกไป โอ้สัตว์ อีกแล้ว พอตัดโอเคหลังจากผมก็เคลียร์ไอ้สองหมานี่ไปอ่ะ ไป ไอ้ตรงนี้ที่มีบัลเล็ตมาขุดหลุมอ่ะ ทางนี้ โอเคใกล้ถึงทางออกละ เว้ย ครับไม่สู้เราไม่สู้ เอาแม่งล็อกครับ โอเคไป เข้านี่ไป เดี๋ยว นี่ ถนนขาด ก็ตรงเนี้ย ไม่เข้าใจอ่ะท่อหายไปไหนอ่ะท่อ PVC อ่ะ ช่างมันเดี๋ยวคงได้อีกอ่ะอีกนานนึง โหลดดิ้ง ตัดว่ะตัด โอเคก็ต่ออ่ะภาคนี้อาจจะตัดบ่อยหน่อยนะ ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันแหละ ขวานถือขวานไว้ โอเคเข้าไปในห้องนี้ก่อนเพราะเห็นมีห้องหนึ่งมันโดนล็อกไว้ เหมือนจะเป็นบั๊กของเกมอ่ะที่ ท่อมันหายไปอ่ะ น่าจะใช่ อ่ะเปิดเข้าไป เปิด โอเคไป อ่ะ เอ็มเม็ดดูเหมือนแม่จะทำดินเนอร์เหอะมันเหมือนมันเน่าแล้วอะอเล็กมันจะกินอยู่เหรอ อ่ะ first aid อ่ะ มีรู้สึกมีแค่เนี้ย เปิดเพื่อเอา first aid อ่ะก็ดีกว่าไม่มีอะไร first aid เรามี3ละ ไป เหมือนเราต้องไปหาแม่ใช่น่าใช่ อยากได้ท่อคืนน่ะอยากได้ท่อ PVC ท่อน้ำไทยคืนน่ะ หรือว่ามันมาแทนไหนหรือโคบามันจะมาแทน ก็เป็นไปได้ อะไรเนี่ย เฮ้ย where's dog หมากูไปไหนเนี่ยหมาชื่ออะไร ชูกิ ชูกิชื่อแม่งโคตรญี่ปุ่นน่ะ ไป ไม่มีอะไรละ อันนั้นก็ที่ดูไอที่ดูดน้ำ ไป Squid 2โอเคครับหยิบขึ้นมา unlock บิดชิมครีมจุ่มนม เปิด อะไรเนี่ย take attic key กุญแจห้อง ไอ้อะไรวะ ห้องใต้หลังคา Blue Steel Shotgun ปัง พ่อไม่มีกระสุนเลยเหรอ นี่ห้องอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นห้องชำแหละกวางปะ เช็คไม่ได้อะ ช่างเถอะ ไป Squid 2แม่ก็อยู่ตรงนั้นนะนั่งเดือไป A poster of the whose family we are อะไรถ่ายกัน perfect รูปที่ดีอ่ะ เก็บห้องนี้ล็อกครับ ไป attic key อ่ะ This is the same TV my parent had นี่เป็นทีวีอันเดียวกันกับก่อนที่ฉันจะไปอ่ะ แล้วไงต่อ I always make them to buy a new one but my dad say that kids should แต่พ่อบอกฉันเคยขอให้พ่อซื้อใหม่แต่พ่อบอกว่า เด็กไม่ควรดูทีวีทั้งวันอ่ะเขาจะรู้อะไร เพราะเขาไม่ใช่เด็กอ่ะ ขึ้นมา ห้องใต้หลังคา อะไรเนี่ย Hey this me What am I do ฉันทำอะไร อ่ะ เก็บไว้ก่อน ตัดผ้าได้ ตัดไม่ได้ เปิดไม่ได้ โอเค ไป พัก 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 พุช โอเค เปิดไป
I have something very important I want to show you.
ฉั นมีสิ่งสำคัญที่อยากจะให้นาย โอเค
Okay.
Do you know what this is?
นี่คือ รู้ไหมนี่คืออะไร ไม่รู้ ไม่รู้
This belonged to your grandpa
นี่เป็นสิ่งที่
and his father too.
พ่อได้มาจากปู่
And now we want you to have it.
แต่ตอนนี้ฉันต้องการจะให้นาย
I know it doesn't look like much, but
มันดูไม่ดี ฉัน รู้ว่าไม่ดีเท่าไหร่แต่มัน
this is the most important thing I could ever give to you.
โคตรสำคัญเลย
Is it worth $1 million?
มันมีค่า มากกว่า
Much more than that.
1 ล้านดอลลาร์เหรอ
This is a symbol of our family's past
มัน มากกว่านั้น มันเป็นสัญลักษณ์ของ
and our future.
ครอบครัว จากอดีตสู่ปัจจุบัน
I wear it?
ฉันใส่ได้ไหม
Yes.
ได้ แต่โจชัว
Joshua, you are never to show anybody this ring.
มึงอย่า ไปโชว์ใคร
Not even Alex.
ไม่แต่อเล็ก
But I want to show Alex.
Do you remember when I told you sometimes you must do things and not ask why?
ฉันต้องการ จะโชว์เขา แล้วก็จะถามว่าทำไม
Now this is one of those times.
Yes, sir!
Yes ครับท่าน
That's my boy.
นี่สิลูกพ่อแม่งไม่รักอเล็กกันเลยอะ ไป พิกเซลครับ ขอดูอาการหน่อย อ่ะ เชฟเฟิร์ด อ่ะ นี่ถูกแล้ว เดี๋ยวนะ เฟซบุ๊กอีกแล้ว อ่ะ เฟซบุ๊กในโทรศัพท์ขึ้นดีจัง เนี่ย ไอ้ตรงสองเฮียนี่แม่งสลับกันอะ เดี๋ยวตัด โอเค ผมคิดว่าน่าจะใช่แหละ อ้าว สัตว์เอ้ย ใช่จริงๆด่ะ โอเค โอ้พระเจ้าฉันได้จดหมาย ฉันล้มเหลว I have failed and they know และพวกเขารู้ They be me พวกเขาโทษฉันนะ They show I ฉัน swore to protect this town ฉันสาบานว่าฉันจะปกป้องเมือง but I can't ฉันปกป้องไม่ได้ ติอะไร before อะไรเอา เดี๋ยวนะอ่านรวบๆเลยกัน ครับเหมือนว่าพ่อต้องไปหยุดความชั่วร้ายที่ Silent Hill Look like a map of Silent Hill. Did he go to there? เขาไปที่นั่นเหรอ I need to ask mom if she know about this. แล้วต้องถามแม่เผื่อแม่จะรู้อะไรบ้างไปถามแม่ ไป เปิดประตู แม่อยู่ข้างล่าง โอเคครับ cutscene ครับ
Listen to me, Mom.
ฟังฉัน
Start telling me everything you know about this.
มึงต้องบอก ทุกอย่างที่ฉันที่มึงรู้
I don't know what that is.
ฉัน ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมัน
Stop lying.
หยุดโกหก ได้แล้วฉันเหนื่อย
I'm tired of it. I know all about Silent Hill.
ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ Silent Hill
You don't know anything about Silent Hill.
มึง ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ Silent Hill
I know Dad went there.
ฉันรู้ว่าพ่อไปที่นั่น
He went to go fight something.
เขาไปสู้กับอะไรบางอย่าง
Did he go to get Joshua?
เขาไปรับโจชัวเหรอ
Is that where Josh is?
จอชอยู่ที่นั่นเห รอ
God damn it, tell me!
ให้บ้าตายบอกฉันดิ
Alex.
โอ้อเล็ก
I'm so sorry.
ขอโทษ
Stop pretending you care about me!
อย่ามาทำ เป็นรักฉันหน่อยเลย
Start telling me what's going on.
บอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้น
Josh was the only one you ever cared about.
จอชใช่ไหมเป็นคน
And I can help him
ที่แม่แคร์ ที่สุด
if you tell me the truth.
ฉันบอกฉันจะเอาเฮียนี่อะไรเนี่ย
Mom!
เขาโอ้คนเขากำลังซึ้ง ไม่ อย่าให้ถึงตาของกูมากเลยเดี๋ยวกูจะซ้อมมึง ไม่
No!
ไม่
Forget the Shepherd kid. Let's move.
ปล่อยไอ้เชฟเฟิร์ด ไปผมต้องไปแล้ว ไม่ใช่พวกเธอกันนะ เข้าสู่โลก Silent Hill เอาแล้วมัน เสียงหน้ากากกันแก๊สหน่อย The Order นะต้องจำพวกนี้สิ พรุ่งนี้อ่านจดหมายให้ท่านผู้ชมอันนี้กับไปกดพอดกันเอาเองแล้วกันรู้สึกผมจะพลาดตรงนี้ แล้วมึงช่วยแม่ไม่ได้ เปิดไม่ได้โอ้ เอาละมึง แม่
Mom!
แม่ ทีให้แม่งรักแม่เลย โอเคก็ รู้สึกว่า โอเคเดี๋ยว exam กัน To escape to the future, you must know the past. เพื่อที่จะไปสู่อนาคตคุณต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอดีตนะ วอนมาร์ค look angry มันดูกดโมโห angry มาแต่ก็ angry มา จุด save ก็ save ก็สวัสดีขอบคุณที่รับชมด้วยก็อย่าลืมกด subscribe กับ กดไลค์ด้วย ขอแค่นี้เป็นกำลังใจในการทำมาก็ขอแบบ part นี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน part หน้าโว้ย